เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่าครับย้ำหน่อยนะครับวันนี้ใครที่มีคำถามไปที่ Facebook / เสรีดราม่านะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าทีมงานจะรวบรวมมาถามกันส่วนวันนี้เราเอาจดหมายมาตอบกันก็มีหลายฉบับก็เรื่องมาฉบับหนึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใสๆเกี่ยวกับเราเราก็เลยเลือกมาจากคุณมาลสีสมบุญรุ่งเรืองนะครับเขาบอกว่าใกล้ๆบ้านดิฉันเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ60กว่าแกรักสุนัขข้างถนนมากแกก็จะชอบหุงข้าว นะแล้วก็ไปให้ สุนัขข้างถนนแล้วก็วันหนึ่งลูกชายแกกลับมาแล้วหิวข้าวปรากฏว่าข้าวที่หุงไว้ไม่พอรับประทานก็เลยอารมณ์ไม่ดี เพราะหิว ตอนนี้พอรู้ว่าแม่คดข้าวไปให้สุนัขข้างถนนกินลูกชายก็ต่อว่าแม่เพราะข้าวก็แพงตัวก็หิวแม่ลูกเลยทะเลาะกันอาจารย์ป่านนี้2 เดือนแล้วยังไม่พูดกันเลยฝ่ายแม่ก็มาร้องไห้เล่าให้ดิฉันฟังว่าลูกไม่รักดิฉันก็บอกเขาไปว่าถ้าอยากจะเอาข้าวให้สุนัขกินเนี่ยก็ไปซื้อสิอย่าให้เป็นภาระลูกหลานนะดิฉันเป็นคนกลางได้แต่รับฟังอยากทราบอาจารย์กับคุณก๊อฟว่ามีความเห็นเช่นไรกันเรื่องนี้เห็นมาน่ารักจะตาย
คืออย่างนี้ <coughs> เรื่องนี้พี่ก็เคยได้ยินมาบ่อย นะคะ พี่น้องทะเลาะกัน เพราะว่าพี่สาว เอาอาหารไปให้แมวกินแต่น้องยังไม่ได้กินก็ทะเลาะกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า ระหว่างสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ไม่ได้เลี้ยงสัตว์จรจัด
ครับ
กับคนในครอบครัวดูแลคนในครอบครัวก่อนดีไหมคะ
อ่า
นะคะ ลูกมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็ถามบอก ลูกกินข้าวแล้วยังจะกลับมากินที่บ้านหรือเปล่า ถ้าถามสักนิดหนึ่งว่าลูกจะกลับมากินข้าวที่บ้านหรือเปล่าแล้วลูกตอบว่าจะกลับมาแม่
อ๋อก็ได้หุงข้าวเผื่อกัน
ก็จะได้หุงข้าวเก็บเอาไว้ให้ลูกลูกก็จะได้ไม่บ่น
ครับ
แต่การที่มีข้าวอยู่แล้วเอาไปจนหมดโดยไม่นึกถึงเลยว่าลูกอาจจะหิวโซกลับมา
ครับ ครับ
อันนี้มันก็เกินไปเหมือนอย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าพี่รู้จักพี่น้องที่ทะเลาะกัน เพราะว่า พี่รักแมวมากกว่าคนในบ้าน
เห็นไหม
อาหารอะไรก็ตามให้แมวก่อนละ แต่คนในบ้านเนี่ยยังไม่ได้กิน
เนาะ
ก็ต้องทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ค่ะ เรารักสัตว์แค่ไหนก็ตาม แต่ขอให้เรารักคน
มากกว่า
มากกว่า
เนาะแล้วก็รักคนเลือกคนก่อนตอนนี้เจ้าของจดหมายคุณมารสีเนี่ยเธอเป็นคนกลางเธอเอาไงดีอ่ะ
ก็เธอก็บอกแม่สิ
บอกเพื่อนเพื่อน
บอกว่า ตัวเองอะผิด คือลูกอะมีอะไรล่ะพี่บอกว่า ลูกจะโมโหก็ไม่น่าจะผิดหรอก
อ่า
นะคะหิวนี่
หิวด้วย
แล้วก็รู้ว่าข้าวนี้มันไม่ได้หมดเพราะว่าแม่ไม่ได้หุง
อ่า
แต่มันหมดเพราะแม่ไปให้หมา
อืม
เพราะฉะนั้นก็บอกแม่บอกว่าไปพูดกับลูกดีๆอย่าไปงอนลูกเลย
เนาะ มีจะได้ดีกัน
แล้ววันหน้าวันหลัง
อืม
ถ้าอยากจะเอาข้าวไปให้หมายังไงก็โทรหาลูกสักนิดนึง
หนึ่ง
ลูกจ๋ากินข้าวแล้วยังลูกจะกลับมากินข้าวบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวแม่จะได้เตรียมไว้ให้ ให้ลูกกลับมาแล้วมีข้าวกินแต่ถ้าไม่อยากจะโทรเอาอย่างนี้ เก็บเอาไว้เท่าที่เคยเห็นว่าลูกกินในแต่ละครั้ง
งั้นแสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยแม่ต้องง้อลูกใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้อง
อาจารย์ก็แนะนำคุณบรรศรีบอกเลยไปง้อลูก เนาะ
พอเห็นสัตว์ดีกว่าคนน่ะ
ใช่ก็ต้องไปคืออย่างนี้แม่ลูกกันมันกระทบกระทั่งกันเป็นปกติเนอะอาจารย์แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วลูกเนี่ยนะเขามีสิทธิ์ที่จะมีความรู้สึกไม่ดี
บางเรื่องเราขอโทษกันได้
ว่าแม่เนี่ย รักหมามากกว่าเขา
มากกว่า นี่แหละเอางี้คุณมารศรี
<laughs> แล้วไม่ใช่หมาที่เลี้ยงด้วยนะ
เป็นหมาข้างถนนอีก
หมาข้างถนนด้วย
คุณมารศรีไปบอกคุณเพื่อนบ้านว่าง้อลูกแหละแล้วก็อธิบายเขาเข้าใจฟังอย่างที่อาจารย์ว่าเนาะมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเราจะได้อยู่กันอย่างสบายใจ
แล้วก็ตอนจำเป็นบทเรียนวันหน้าวันหลังอย่าให้เป็นเช่นนี้อีกค่ะ
ใช่ ขอบคุณจดหมายนะใครที่อยากให้ตอบแบบนี้ก็ส่งคำถามมาท้ายรายการแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมีเรื่องฝากแต่ก็ย้ำหน่อยหลายคนดูแบบรีรันอยู่รายการเสรีดราม่าของเรานะครับออกอากาศสดๆทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับทางช่อง super บันเทิง True Vision 71 และ 48 ครับท้ายรายการขอบคุณสปอนเซอร์นะครับดอกไม้สวยๆจากเมลโรสครับ chandelier สวยๆจากโฮมโปรปิดท้ายค่ำคืนนี้ด้วยข้อคิดดีๆจากอาจารย์เสรีครับเชิญอาจารย์ครับ
คืนนี้เรามีเรื่องเด็กเรียนหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ทำลายรถหรือไม่ว่าเด็กที่โพสต์ข้อความมันไม่เหมาะสมนะครับกับเจ้าชาย เพราะฉะนั้นอยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับว่าช่วยอบรมเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนที่คิดเป็นมีสำนึกที่ดีแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ และหากแม้เราเห็นลูกเราทำอะไรที่ไม่ดีเราต้องสอนค่ะ อย่าไปยอมแพ้กับการสอนลูกอย่าไปมองว่าการสอนลูกเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญคำพูดที่เราพูดเสมอก็คือว่าพ่อแม่อย่าจำนนกับความชั่วของลูกเพื่อจะทำให้ลูกนั้นเติบโตมาเป็นคนดีให้ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่พ่อแม่จำนนกับความชั่วของลูกลูกก็จะเติบโตมาเป็นคนไม่ดีเราจะเข้าข่ายพ่อแม่รังแกฉันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ